สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมที่นานะครับ ที่นาห้าไร่นะครับ อยู่บ้านร่องปลาขาวตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนหนึ่งสามศูนย์หก เอ่อเป็นทางหลวงชนบทนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าสนามกอล์ฟคำนารา ผมจะพาทุกท่านไปชมที่นาที่อยู่ใกล้จุดนี้ประมาณสองกิโลเมตรนะครับ นี่ครับทางเข้าสนามกอล์ฟนะครับ แปลงนี้เป็นที่นาอยู่กลางชุมชนนะครับผม นี่นะครับ หมู่บ้านร่องปลาขาวนะครับ ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ จากเซ็นทรัลมาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับผม จากตลาดห้วยสักเข้ามาประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ เลี้ยวขวาตรงร้านตรงข้ามอุปกรณ์ก่อสร้างนี่นะครับ ซอยสี่นะครับ หมู่ที่ยี่สิบสามนะครับ เข้าซอยนี้เลย จากถนนหนึ่งสามศูนย์หกเข้ามาประมาณ ห้าร้อยเมตรได้นะครับผม ก็ยังอยู่ในชุมชนอยู่นะครับที่นาแปลงนี้ นะครับ ถึงแล้วครับ ด้านหน้าซ้ายมือของเรานี่เลยนะครับที่เป็น ทุ่งนานะครับ ตามแนวถนนเลยนะครับความกว้าง ผมจะจอดรถตรงนี้ก่อน ครับผมเรามาถึงพื้นที่กันแล้วนะครับ ที่นาแปลงนี้จะมีพื้นที่อยู่ห้าไร่เก้าสิบสองตารางวานะครับ ติดถนนสาธารณะนะครับผม อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ด้านหน้าที่นาก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับมีชุมชนนะครับ ที่นาแปลงนี้เหมาะสำหรับจัดสรรนะครับจัดสรรได้นะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับมีห้าไร่เก้าสิบสองตารางวานะครับ พื้นที่นาต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ละแวกนี้ค่าใช้จ่ายในการถมที่ดินจะอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ถ้าถมทั้งหมดก็จะอยู่ราวๆประมาณ หกแสน บาทนะครับค่าถมที่นะครับ แปลงนี้รูปแปลงสวยงามนะครับติดถนนหน้ากว้างนะครับและหลังลึกนะครับเดี๋ยวผมจะแนบโฉนดท้ายคลิปอีกทีนะครับ อยู่ใจกลางชุมชนอยู่ห่างเซ็นทรัลเชียงรายยี่สิบสองกิโลนะครับห่างตลาดห้วยสักประมาณหกกิโลนะครับ ไร่เชิญตะวันประมาณสิบสองโลนะครับ ใกล้สนามกอล์ฟคำนารานะครับประมาณ สองจุดห้า กิโลนะครับ จากถนนหนึ่งสามศูนย์หก เข้าซอยมาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะครับ แปลงนี้ลูกค้าสามารถซื้อแล้วก็จัดสรรได้นะครับ เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับ มีชุมชนนะครับ มีน้ำมีไฟนะครับ สนใจที่นาแปลงนี้ก็ทักทายกันมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ หรือว่าแอดไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โปรดติดตามต่อคลิปหน้าครับ